ยอกยอกมันได้ไหม ยอกมันเถอะมันหัวได้ไหม
กระโดดใช่ไหม
กายก็เหนื่อย โอ้ เขา เมื่อยแล้วเขาเมื่อยแล้ว
ยังเล่นน้ำอยู่เนาะ เข้าโบนมามือ
ลงมาเอ้ย
พอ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 
เขาเหนื่อยแล้วเขาเมื่อยแล้ว
เอ็ดอันอีกเนาะเอ็ดอีก
อายเมื่อยเลยละ อายเมื่อยแล้ว
ไปอัศวิน ไปแปลงร่างอัศวินแบ็คแมนแบ็คแมนไปแปลงร่างไปให้อัดวิดีโอเถอะ
แนวนี้
เอาไหนเอ็นมงเดือกเอ็นรอดแหละย่างถอยไป
เขาเมื่อยแล้วเขาเมื่อยแล้วเขาเมื่อยแล้ว เนาะ
พอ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 เกม เกม เกมเกม เกม